สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับปั๊ม submerse นะครับของยี่ห้อ torque นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับอ่าแป๊บหนึ่ง สำหรับปั๊ม submerse นะครับเราเรียกว่าเป็นปั๊มจุ่ม นะครับ นะซึ่งตัวนี้นะครับมีอัตรามีอัตราการสูบนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบลิตรต่อนาทีนะครับถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรต่อนาทีนะ เจ็ดจุดสอง ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับนั่นหมายว่าชั่วโมงหนึ่งนะครับ เราก็สูบได้ เจ็ด เจ็ดจุดสอง ลูกบาศก์เมตรนะครับลองเราอาจจะคำนวณพื้นที่บ้านดูนะครับสมมติว่าเราคำนวณแล้วเราต้องสูบ สักห้าสิบลูกบาศก์เมตรนะครับถ้า เจ็ดจุดสอง ก็เอาห้าสิบหารเจ็ดนะครับ แปด แปดชั่วโมงนะครับถึงจะหมด อ่าทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้มีใบรับประกันนะครับ <coughs> และนี่เป็นตัวปั๊ม นะครับตัวนี้นะครับผมเลือกเอาไว้สูบ ในช่วงน้ำท่วมนะครับเพราะว่าหลังบ้านมันมีน้ำผุด นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับเราปั๊มจุ่มนะครับตัวนี้สามารถแช่ในน้ำได้เลย นะครับแต่มันทำสัญญาณไฟนะครับ ผมถาม ผมถามไอ้คนที่อันนี้มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยวิธีการใช้นะครับเราก็ไปเสียบปลั๊กนะครับทีนี้ตัวนี้มันก็จะลอยนะครับ อ่าพอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับปั๊มก็จะเริ่มทำงานพอระดับลบปั๊มก็ตัดอัตโนมัตินะครับตัวนี้ดีหน่อยนะครับก็คือ อ่าเราไม่ต้องเปิดปิดปลั๊กนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวนี้นะครับเราก็ต้อง อ่าเสียบปลั๊กแล้วก็ดึงออก อ่าทีนี้แหละเดี๋ยวเรามาดู นะครับตัวนี้เราจะต่อกับ สายหนึ่งนิ้ว นะครับ อ่าปากตัวนี้นะครับเขาจะให้มาแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นเกลียวนะครับถอดถอดเป็นเกลียวแบบนี้นะครับถอดเป็นเกลียว อ่านะครับอ่าทีนี้เราก็เลือกนะครับตัวที่จะมาเข้า <coughs> อันนี้หนึ่งนิ้วได้ไหมอ่า อ่าตัวนี้เข้าหนึ่งนิ้วไปทำการ อ่าที่จะใส่ตัวนี้นะครับ อ่าเราก็ไปคว้านมาแล้วนะครับอ่าทีนี้เราก็ใส่ตัวนี้เลย อ่า นะครับ อ่านี้นะครับเราก็หาเข็มขัดสักตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้อาจจะต้องไปคว้านมันก่อนนะครับถ้าหนึ่งนิ้วเนี่ยมันจะชนกันนะครับ อ่า <coughs> ตัวนี้ไม่หนักนะครับผู้หญิงก็น่าจะยกได้นะครับ อ่าเราเราก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ อ่ายัดยัดไปหน่อยนะครับยัดยัดไปหน่อย อ่าใช้เข็มขัดนะครับ รัดไปให้แน่นนะครับเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเราอาจจะไปลองปั๊มดูนะครับถ้าเกิดว่า ตัวนี้มันลอยนะครับมันก็จะทำงานนะครับ ทีนี้พอตัวนี้มันจมนะครับมันก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ อ่านะครับก็เสียบปลั๊กธรรมดานะครับ อ่าเสียบปลั๊กตอนนี้เครื่องไม่เดินนะครับเพราะว่าตัวนี้มีระบบแบบลูกลอย จะลองจุ่มปั๊มลงไปในนี้ดูนะครับว่า อ่ามันจะเป็นไงบ้างนะครับ อืม ครับตอนนี้ปั๊มยังไม่ทำงานนะครับ ปั๊มมันจะทำงานต่อเมื่อนะครับ หายไหมครับลูกลอยมันขึ้น นะครับถึงระดับนี้นะครับ ถึงประมาณสักน่าจะประมาณสักห้าสิบเซนนะครับปั๊มมันถึงเริ่มทำงาน อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ปั๊มมันก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ ก็ถ้าเราอยากทำงานนะครับเราก็ ดึงปั๊มให้สูงขึ้นเลยนะครับ ถ้าเราทำงานนี้เราก็สามารถเอาเชือกผูกได้เลย นะครับ อ่า ข้อดีของมันนะครับก็คือว่าถ้าเราไม่อยู่บ้านเราเสียบปั๊มไว้เนี่ยปั๊มก็จะไม่ไหม้โอเคนะครับสำหรับการรีวิวนะครับปั๊มอ่า submerse นะครับ อ่าเพื่อใช้ในการ สูบน้ำนะครับอาจจะเป็นกรณีน้ำท่วมนะครับหรืออะไรนะครับเราก็คำนวณให้ดีแล้วกันนะครับว่า หนึ่งชั่วโมงนะครับเราจะสูบได้กี่ลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็เลือกปั๊มตามนั้นนะครับ